สวัสดีครับผมนะวันนี้ก็มาเจอกันกับ Honda DIY นะครับนี่ มาดูกันนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาแชร์ นะครับ ความรู้ดีๆนะครับนี่ zoomer x นะครับ zoomer x นะครับก็เป็นรถที่มีถังน้ำมันนะครับที่อยู่ ด้านล่างแบบนี้นะครับนี่ นะครับ ปัญหาของเขานะครับก็โรคประจำตัวเลยนะถ้ามันเก่ามานะครับ มันก็จะ เร่งไม่ขึ้นนะครับ มันก็จะบิดวอดนะครับเร่งไม่ขึ้นนะ บางทีขับไปแล้วก็ดับอะไรประมาณนี้นะครับ ปัญหาสุขภาพเขาเลยนะ ก่อนอื่นเลยนะครับ ตอนแรกผมก็หนึ่งคือโทษในส่วนของ น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ เราโทษ 91 ก่อนเลยนะครับ สรุป 91 เราไม่เติม เราไปเติม 95 นะครับ ทีนี้ 95 นะครับ 95 มันก็เป็นเหมือนเดิมอีกนะครับ ทีนี้เราก็เลย ใช้วิธีการดูดน้ำนะครับนี่ หาวิธีเอาสายยางดูดน้ำออกนะครับ มันมีน้ำเข้าถังนะ เพราะว่าถังมันอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็ดูดน้ำออก เติมแต่ 95 นะครับ ปัญหาก็ไม่จบนะครับ ตอนแรกก็มองไปที่ ตัวปั๊มติ๊กนะครับ ลำดับแรกโทษน้ำมันนะครับ ลำดับที่2มองว่ามีน้ำอยู่ในถังนะครับ น้ำมันหายแล้วนะครับ น้ำเอาออกแล้วนะครับ ก็ยังไม่หายนะ ทีนี้ก็เลยว่าจะโทษปั๊มติ๊กนะครับ นี่ปั๊มติ๊กเขาอยู่นี่นะ พอดูปั๊มติ๊กนะครับ ปั๊มติ๊กมันก็เหมือนกับว่า มันก็สูบขึ้นอยู่นะ ทีนี้ผมก็เลย ก็มันวอดบ้างไม่วอดบ้างนะครับ แสดงว่ามันก็ยังพยายามทำงานอยู่แหละนะครับนี่ สรุปนะครับนี่เลย เป็นกองน้ำมันนะครับ นี่สภาพ เยินมากนะครับ กองตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ที่หัวปั๊มติ๊กด้านล่างนะครับ มันน่าจะตัน นะก็รถก็หลายปีนะครับ พอมันตันเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็ทำให้ปั๊มติ๊กนะครับ สูบน้ำมันขึ้นมาหาหัวฉีดไม่ดีนั่นเองนะทีนี้ผมก็เลยทำการ ลองสั่งจาก Shopee นะจากแอปส้มนะครับ มาลองดูนะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ170 บาทนะครับ ก็นี่แหละ ก็ลื้อออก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 เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ถอดออกมาล้างถังนะครับ เอาน้ำออกให้หมดนะครับ เอาตะกันออกให้หมดแล้วก็เปลี่ยนกรองเข้าไปนะ สรุปก็ เอาไปขับ เทสดูแล้วนะก็โอเคนะครับ หายไปหมดแล้วนะ ไม่ว่าจะเติม 9195 นะ มันก็ปกติไปแล้วนะครับ ก็ขับปกติจบไปนะครับในราคา 170 บาทรวมส่งนะครับเนี่ย จะแถมโอลิงมาตัวหนึ่งนะ โอเค จบกันไปครับผม ในงบ 170 บาท Zoomer X วูบวูบวอดวอดครับผม คลิปนี้นะก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับ คนที่ใช้รถ Zoomer X อยู่นะโอเค ถ้าใครมีปัญหาก็ เข้ามาดูได้นะครับนี่ Zoomer X นะครับ อาการวูบวอดเร่งไม่ขึ้นนะครับจบไปที่170 บาทครับผมในราคาประหยัดนะ วิธีการรื้อก็ไปหากันเอาเองนะครับเนี่ยตัวนี้ก็สามารถดึงขึ้นได้เลยนะครับแต่จะดึงขึ้นยากหน่อยนะ คลิปนี้ก็ขอลากันไปแค่นี้ก่อนนะครับโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ